เรียนพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับผมอาจารย์เอกกันพงศ์ประยูรศักดิ์วันนี้ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนมารับเรื่องร้องเรียนจากพี่ๆสมาคม ธุรกิจนะครับเป็นวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นั่นเองนะครับซึ่ง เรื่องร้องเรียนจะมีประเด็นไหนบ้างจะขออนุญาตเชิญท่านหัวหน้าสมาคมนะครับหรือผู้แทนสมาคมเนี่ยมาแจ้งท่านฟังทีละเรื่องแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการ ที่จะจัดการอย่างไรขออนุญาตรับฟังจากท่านผู้แทนสมาคมก่อนนะครับเชิญพี่วรพลครับ
สื่อมวลชนและก็เรียนท่านหัวหน้าพรรค ประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ทางอาจารย์เอกนะครับที่วันนี้ได้สละเวลามารับหนังสือจากสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ผมนายวรพลแกมขุนทดนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นะครับซึ่งวันนี้ ในสมาคมนะครับก็ได้นำหนังสือมาเรียน นะครับในเรื่องของ ความเดือดร้อนนะครับของกลุ่มผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ทั่วประเทศไทยนะครับและผู้ประกอบการรถยนต์รับจ้างสาธารณะแท็กซี่ทั้งประเทศไทยนะครับด้วยนะครับอ้างถึงเอกสารต่างๆที่ได้ยื่นไปให้กับทางภาครัฐตั้งแต่ ได้ มีการประชุมสภาสมัยแรกและก็ปัจจุบันนี้นะครับเป็นเวลา2 ปีแล้วนะครับทางสมาคมเองยังไม่ได้รับความชัดเจนและยังไม่รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานภาครัฐและจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับหนังสือเนี่ยอ้างถึงนะครับตั้งแต่เรื่องของการขอให้ รับเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับผู้ประกอบการรถรับจ้างสาธารณะแท็กซี่ทั้งประเทศไทยเนี่ยบนความเดือดร้อนเนี่ยก็คือมีอยู่ในเรื่องของกฎกระทรวงรถยนต์รับจ้างบรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน7 คนพ.ศ. 2560 นะครับที่ ส่งผลกระทบในเรื่องของ ค่าครองชีพก็คือค่าราคาค่าโดยสารเรายังไม่ได้รับการปรับนะครับเพื่อให้สอดคล้องสะท้อนต้นทุนของการดำรงชีพของคนขับรถรับจ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องต้นทุนประกอบการของรถรับจ้างนะครับที่ทุกวันนี้ ทางสมาคมนะครับและพี่น้องคนขับรถรับจ้างทั่วประเทศไทยและผู้ประกอบการแท็กซี่ทั้งประเทศไทยเนี่ย ยังไม่มีรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือแบกรับ ภาระเรื่องของต้นทุนตัวรถนะครับซึ่งตัวรถมีราคาสูงดอกเบี้ยราคาสูง นะครับและก็ประกันภัยราคาสูง รวมทั้งหมดเนี่ย ทางแท็กซี่นะครับแบกรับต้นทุนอยู่ตลอดเวลามาจนถึงปี68นะครับตั้งแต่ปี35นะครับจนถึงปี68ยังไม่มีรัฐบาลไหนยังไม่มีใครนะครับมาดูแลเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการ ถูกบังคับใช้ในเรื่องของการ แบกภาระต้นทุนเรื่องของอุปกรณ์ที่กรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมเนี่ย ออกกฎกระทรวงปี 60 เนี่ยให้พวกเราต้องติดตั้งอุปกรณ์1คันเนี่ย 50,000 บาท นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับแบกรับภาระทั้งที่รัฐบาลเองนะครับหลายสมัยแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครมาช่วยเหลือเรื่องนี้ เราเองจึงนำเรื่องนี้เสนอให้กับทางพรรคประชาชนเนี่ย นำไปพิจารณาแล้วก็ ดูว่าอันไหนเข้าข่ายในการที่จะอภิปรายในวันนี้นะครับเพราะว่าพวกเราเดือดร้อนมาหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วครับผมแล้วก็ในเรื่องของขนาดรถยนต์นะครับที่เราเนี่ยแบกรับต้นทุนซึ่งจริงๆแล้วถ้านำว่ารถทั่วไปที่จะทำแท็กซี่เนี่ยเราทำไม่ได้แต่เราต้องทำได้คือความยาวของรถต้อง4.50 เมตรขึ้นไปนี่คือมันเป็นการบีบบังคับพวกเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของ การนำรถจดทะเบียนแรกเข้าซึ่ง เขากำหนดให้ปีหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นปีที่1คือปีรถใหม่ถึงปีที่2รถเก่าสามารถจดทะเบียนได้แต่ที่เหลือจากนั้นจดไม่ได้ซึ่งอันนี้คือการแบกรับต้นทุนรถใหม่รถเก่าไม่เกิน2ปีเนี่ยมันก็ราคาสูงเท่ากันแต่เราต้องการที่จะให้ยืดออกไปเป็นรถไม่เกิน9ปีให้นำมาจดทะเบียนได้แล้วก็ให้อายุแท็กซี่เนี่ยอยากให้เป็น12ปีตลอดไปนะครับตรงนี้แล้วก็ยังเรื่องของ ต่อมานะครับก็คือกฎกระทรวงรถยนต์รับจ้าง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับพ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่พิเศษมากนะครับตั้งแต่ประกาศใช้เนี่ย จนป่านนี้ยังไม่มีบทลงโทษยังไม่มีกฎหมายบังคับกลุ่มแอปพลิเคชัน ที่มาเอาเปรียบพวกเรารถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งกฎกระทรวงออกไปแต่ไม่มีบทลงโทษ ต้องไปรอบทลงโทษ ที่ไหนเมื่อไหร่ผมไม่รู้กับกฎกระทรวงไหนไม่มีใครตรวจสอบได้ ทุกวันนี้รายได้จากที่เราขับรถอยู่ในระบบรถรับจ้างสาธารณะนะครับหรือรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยที่เรารับงานผ่านแอปเขาเนี่ยเขาหักเราเนี่ยถึง 41% จากรายได้100 บาทเราเหลือ59 บาท ต่อเที่ยว แล้วยังไม่มีหน่วยงานไหนกรมไหนกระทรวงไหนเข้าไปตรวจสอบเขาได้ นะครับในเรื่องนี้คือความเดือดร้อนของพวกเราที่แบกรับ ผมจึงเสนอว่าทำไมรัฐบาลไม่เอาแอปภาครัฐมาให้พวกเราเป็น รถรับจ้าง นะครับเพราะแอปของทางภาครัฐหรือแอปทางรัฐเนี่ยก็สามารถใช้ได้ในการเรียกรถรับจ้างนะครับตรงนี้ผมอยากให้พรรคประชาชนเราเนี่ยลองนำไปพิจารณาในเอกสารที่ผมนำเสนอในวันนี้ทั้งหมดนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องสุดท้ายเลย กฎกระทรวงฉบับนี้ไม่มีบทลงโทษไม่มีกฎหมายบังคับใช้กับแอปพลิเคชันแล้ว กรมการขนส่งทางบก ยังไปออกระเบียบเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มแอปพลิเคชันอีกซึ่ง เรื่องการเอารถมาจดทะเบียน ในท้ายหมายเหตุของกฎกระทรวงก็คือให้เอาเฉพาะรถที่ตนมีเท่านั้นที่มาจดทะเบียนได้แต่วันนี้ กรมการขนส่งทางบกออกระเบียบไปเอื้อให้กับ กลุ่มแอปพลิเคชันกลุ่มนายทุนนำรถตัวเองที่มี แล้วก็นำรถขออภัยครับนำรถที่บริษัทมีมาปล่อยให้พวกเราเช่า ซึ่งไม่ใช่รถของเราแล้วก็เอาชื่อของเราไปจดทะเบียนรย18สุดท้ายพอรถถูกยึดไอ้รถคันนั้นก็เป็นรถรย18แต่มันชื่อของเรา ความผิดถ้าเกิดขึ้นเราเป็นคนผิด นี่คือ ระเบียบที่กรมขนส่งทางบกออกทั้งหมด ทุกฉบับนะครับเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มแอปพลิเคชันเนี่ยผมก็เลยนำเรียนให้กับทางพรรคเนี่ยไปเสนอ แล้วก็ดำเนินการต่อไปขอบคุณมากครับผม
เราได้ฟังนะครับจากผู้แทนสมาคมแล้วเนี่ย สิ่งที่ทางพรรคประชาชนนะครับเราจะร่วมกันทำก็จะมีอยู่ประมาณ4เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือการลดถ้าเราทำได้นะครับจะเป็นการลดต้นทุนของพี่ๆเหล่านี้ที่แบกรับอยู่อย่างหนักหน่วงจริงๆเรื่องที่2ครับก็คือการเลิกก็คือในที่นี้คือเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม กับบรรดาพี่ๆสมาชิกกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่สาธารณะหรือเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมที่ใช้แอปพลิเคชันมากดขี่พวกเขากฎหมายต้องไม่ใช่เป็นการกดขี่ เรื่องที่3เป็นการเพิ่มอะไรครับเพิ่มศักยภาพในการทำงานเพิ่มเรื่องของ finance เรื่องของภาระทางการเงินที่พี่เขาแบกรับมาหลายสิบปีเหลือเกินและสุดท้ายเป็นการสร้างสมดุลให้กับ3ส่วน1ก็คือสมดุลเกี่ยวกับผู้ใช้บริการนะครับก็คือลูกค้าอย่างเรา2ผู้ให้บริการก็คือพี่ๆที่ขับแท็กซี่ทั้งหมดกับ3ภาครัฐจะต้องมีการควบคุมจะต้องมีการดูแลที่เป็นธรรมมากขึ้นนี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนยึดมั่นเสมอนะครับขอบพระคุณครับท่านที่มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีขอบพระคุณครับ โอเคครับขอบพระคุณครับ ประมาณนี้